บทที่ 9 ไปหาหมอหมาต้องป่วยเป็นอะไร เขาใหญ่ Family Camp Resort and Farm อยู่ในช่วงปิดทำการ หลังจากที่อริสาส่งข้อมูลกล้องวงจรปิดให้กับตำรวจฝ่ายคดียาเสพติดทำการสืบสวน นับว่าเธอรอบคอบพอตัวที่มีวิธีการสำรองหลักฐานทุกอนูพื้นที่ในความดูแล นอกจากกล้องวงจรปิดตัวหลักกว่า10ตัวซึ่งถูกตัดสายไปไม่มีเหลือ กล้องลับๆพวกนี้ถูกซ่อนอยู่ในจุดอับต่อมอนิเตอร์ตรงกับห้องนอนสองพ่อลูกเจ้าของฟาร์ม ทางตำรวจจึงทำงานได้ง่ายขึ้น จะอย่างไรปลาตัวเล็กกับลมปากซัดทอดว่าทำงานให้นายเมธพลไม่มีหลักฐานมากพอจับกุมผู้มีอิทธิพลละแวกนี้ เขามีทรัพย์สินมากพอประมาณฟ้องกลับว่าตนบริสุทธิ์หลักฐานทางแวดล้อมทั้งรอยนิ้วมือทั่วบริเวณเศษซากของกล้องวงจรปิดที่ถูกทุบยังสอดคล้องว่าเป็นฝีมือของพนักงานหนุ่มผู้ดูแลคลังสินค้าของรีสอร์ทตัวผู้ต้องหาเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาก่อนเข้ามาทำงานที่นี่ ส่วนเรื่องม้าที่ล้มป่วยไปทั้งคอกนั้นพบว่าสารเคมีบางตัวที่มีฟอสฟอรัสเป็นส่วนประกอบซึ่งพบในยาฆ่าแมลงเจือปนอยู่ในน้ำโดยไม่สามารถบ่งชี้ได้ว่าเป็นฝีมือใครมันอาจเกิดขึ้นเองจากสารปนเปื้อนการตกตะกอนตามธรรมชาติระบบการจัดการดูแลฟาร์มที่ไม่รัดกุมทำให้พวกมันไม่สบายก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ในเมื่อไม่มีพยานรู้เห็นเหตุการณ์กับตาคงซัดทอดความผิดใครไม่ได้ มันจึงเป็นข้อสรุปว่าเจ้าของฟาร์มเชิงท่องเที่ยวคู่แข่งทางธุรกิจอย่างนายเมธพลอาจอยู่เบื้องหลังหรืออาจไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ได้ ทางตำรวจคงทำได้แค่เก็บสำนวนคดีไว้ขยายผลรอส่งสารออกหมายค้นต่อไป ขณะที่พนักงานคนอื่นๆสอบปากคำเรียบร้อยก็ทยอยกลับบ้านบางส่วนได้รับเงินชดเชยและหยุดงานประมาณ2 อาทิตย์ ทางด้านพิภพวุ่นๆอยู่กับการให้ความร่วมมือกับพลตำรวจเอกปรีชาไม่ได้ดูแลแขกอย่างขวัญฤดีกับเตชินที่พากันไปทำธุระในเมืองเสร็จก็ซื้ออาหารหลายอย่างมาเตรียมพร้อมสำหรับตำรวจทั้งกองโดยพ่อครัวลาหยุดกลับบ้านทิ้งหน้าที่ไว้ให้แม่ครัวมือหนึ่ง มีลูกชายอยู่ช่วยเป็นลูกมือหั่นผักข้างๆกัน กลิ่นเครื่องแกงหอมกรุ่นลอยตลบอบอวนไปถึงข้างนอกแม้ในครัวจะมีเครื่องดูดควันอย่างดีอริสาลงจากห้องนอนมาชะเง้อคอมองแกงสีเขียวข้นในหม้อของโปรดเธอที่ไม่ได้รับประทานมานานแล้ว พี่เตไปอยู่อังกฤษเป็น10 ปีไม่ได้กินแกงเขียวหวานปลาเก๋าสามรสฝีมือป้าเลยสิเรา แม่ครัวจำเป็นพูดพลางลอบมองหญิงสาวที่อยู่ในชุดทำงานฟาร์มเหมือนทุกวันขณะตั้งหน้าตั้งตาเคี่ยวแกง ทำไมหนูจะไม่ได้กินคะลุงนัทกลับบ้านรอบนี้คงน้อยใจลาออกไม่กลับมาเป็นพ่อครัวที่ฟาร์มแล้วมั้ง ดีลาออกไปเลยจ้ะป้าจะได้มาทำกับข้าวให้อาริสกับพ่อเรากินทุกวันไง ป้าขวัญจะเลิกกิจการร้านทองมาเป็นแม่ครัวใหญ่ให้หนูกับพ่อเนี่ยนะคะ อริสาย่นจมูกหยอกสาววัย60เลยถูกหยิกเข้าเบาๆพอดีกับที่ร่างสูงในเสื้อยืดหล่อเหลาเช่นทุกวันหั่นซอยผักเสร็จเรียบร้อย มะเขือพอไหมแม่ตอนเด็กๆคุณอริสาชอบกินมะเขือนี่ ขวัญฤดีวางช้อนแกงลงเท้าเอวบ่น เมื่อก่อนยังเรียกพี่เรียกน้องเดี๋ยวนี้เป็นอะไรกันเรียกคุณไม่กระดากปากหรือไง น้องเจอหน้าผมแค่วันแรกก็เรียกผมว่าคุณนี่แม่ ผมเลยต้องเรียกตาม คนช่างฟองส่งสายตาคมกริบผ่านหน้ามารดาไปยังหญิงสาวที่ยืนอยู่ฝั่งทางขวา ขวัญฤดีมองตามแก้มกลมตุยอย่างโกรธงอน ค่ะป้าขวัญหนูเรียกพี่เตก็ได้ค่ะ ว่าเสียงอ่อนลงเธอคงไม่สามารถขัดใจขวัญฤดีได้ง่ายนักถึงรู้ดีว่าหล่อนต้องการอะไร สมัยเป็นเด็กตัวเล็กที่แห่งนี้ยังเป็นฟาร์มม้าเล็กๆป้าขวัญเป็นมากกว่าเพื่อนบ้านที่ให้ความช่วยเหลือเธอกับพ่อในวันที่สูญเสียม้าไปแต่ละตัว ป้าขวัญและลูกชายยังคอยปลอบใจอยู่เสมอ ม้าเป็นสัตว์ที่มีอายุแค่25 ปีถึง30 ปีหรืออาจน้อยกว่านั้นมันจึงไม่ใช่ครั้งแรกที่อาริสาสูญเสียเพื่อนรักเช่นคราวนี้ที่เธอต้องสูญเสียเจ้าสีนวลไป กลับมาดูแลกันเป็นเพื่อนคู่คิดกันเหมือนก่อนนะลูกเดือนนี้พี่เตยังไม่ได้เริ่มงานมีเข้าเมืองไปช่วยป้าดูร้านทองบางวันจะได้มาอยู่เป็นเพื่อนคลายเศร้าหนู ผมว่าอลิสคงมีคนคลายเศร้าแล้วละมั้งแม่ เอ ในท่าทีเสแสร้งแกล้งทำเตชินเห็นอยู่ว่ารถยนต์ใครมาจอดถึงหน้าบ้านเมื่อคืนนี้ตอนพาแม่มานั่งคุยกับอาภพไหนจะหน้าตาระรื่นของสัตวแพทย์หนุ่มตีโอปป้าเขาคงอดปากไม่ไหว น้องอลิสเวลาหมามันป่วยทางใจมันไปหาจิตแพทย์หรือหมอหมาแล้วคนที่ถอไปหาหมอหมาต้องป่วยเป็นอะไรเป็นคนหรือเป็น หยุดกวนประสาทน้องเลยนะไม่งั้นไม่ต้องกงไม่ต้องกินมันแกน่ะจะไปกินข้าวนอกบ้านไปกินที่ไหนก็ไป ต่อว่าด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้าง ขวัญฤดีหน้าตาบึ้งตึงหนัก กับแผนการที่ดูอย่างไรอย่างไร ก็ท่าจะล้มเหลวเพราะปากลูกชาย โถแม่จ๋าหนูขอโทษ เสียงทุ้มออดอ้อน พลางสวมกอดเอวนุ่มของมารดา กลัวไม่ได้รับประทานอาหารฝีมือแม่ แต่กลับส่งสายตาเชื่อเฉือน ใส่อีกคนที่ยกหน้าเชิดหญิงจองหอง เพราะมีคนเข้าข้างกันอยู่ตลอด อลิส อย่าไปถือสาปากแมวๆของมันเลยลูก ค่ะ ป้าขวัญ หนูไม่โกรธพี่เตหรอกค่ะ เพราะหนูไม่เคยสนใจ ในหัวของเธอไม่เคยมีเรื่องไร้สาระของเตชินอยู่แล้ว มีแค่ชายหนุ่มอีกคน ใบหน้าสดสวย ก้มลงมองทัพพีในมือที่มีรอยเหี่ยวย่นของสาวใหญ่ ป้าขวัญ หนูขอเอาแกงไปเผื่อพี่ๆข้างในนะคะ ดูม้าตั้ง7ตัว ทำงานกันหนักยันเช้าเลย จ้ะ ยกไปเลย ป้าทำไว้เยอะ แต่ของคุณหมอไม่มีนะ ขวัญฤดีบอกหน้าตาเฉย หมั่นไส้หมอที่จะมาแย่งลูกสะใภ้ทั้งที่ยังไม่เคยได้พบหน้ากันสักครั้ง อ้าว ป้าขวัญ ทำไมทำงี้ล่ะคะ อาหารที่นู่นเยอะแยะ แม่บ้านเขาจัดไว้ให้อยู่แล้ว หมอไม่ต้องมากินอาหารป้าหรอก ใช่ หมอไม่กินข้าวหรอก แม่บอกว่าให้หมอกินหญ้า กินฟางกับหมาไปแล้วกันน้องอริส ได้ทีเข้าพวกอย่างสนุกปาก อริสาลอบถอนหายใจ ค่ะ หนูตามใจป้าขวัญ หนูไปตามพ่อมากินข้าวก่อนนะ เธอบอก เมื่อสาวใหญ่วัย60มีสีหน้าเย็นชาว่าเอาจริงแน่ และจำต้องเดินไปตัวเปล่า ไม่ได้ทันรู้ตัวว่าสายตาคู่หนึ่งแผ่พุ่งประกาย ปานดาบแหลมคม ไปยังน้ำเจิ่งนองบนพื้น พร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ว้าย ร่างบางเซถลาล้มก้นจ้ำเบ้า มือแปะพื้นหินอ่อนเย็น ทรงตัวไว้ไม่ให้หงายฟาดไปข้างหลัง ขณะที่กางเกงเข้ารูปสีดำสนิท เปียกชุ่มเป็นวงกว้าง ใบหน้าแดงก่ำเพราะความโกรธ สะบัดมองเสียงหัวเราะเยาะ <laughs> น้องอลิซซุ่มซ่ามจริงๆ เหมือนตอนเป็นเด็กตัวอ้วนกลมเลย เรียวปากบางเม้มเข้าหากันจนเหยียดตรง ทั้งเจ็บทั้งขายขี้หน้า เธอจำได้ว่าเคยลื่นล้มมาก่อนเพราะไอ้เด็กชายเตชิน จากนั้นมันก็ยืนหัวเราะเธอ ซึ่งร้องไห้อยู่ครึ่งค่อนวัน ร้องไห้สิครับ น้องอลิส ไม่ขาดคำดี ไอ้เต แกนี่มัน ขวัญฤดีเบิกตากว้าง จิบปลายเล็บลงบนท่อนแขนเป็นล่ำสัน ออกแรงบิดจนร่างสูงตัวขดงอ ส่งเสียงครวญครางอย่างเจ็บปวด ดังลั่นไปทั่วครัว พอได้เป็นอิสระจากนิ้วพิฆาต เตชินยกมือขึ้นรูปแขนแรงๆ เจ็บนะแม่ เล่นอะไรไม่เข้าเรื่อง ไปช่วยน้องเดี๋ยวนี้ ไม่เป็นไรค่ะ ร่างบางหยัดกายลุกขึ้นจากพื้นว่องไว ฝืนยิ้มอย่างเต็มที่ให้สองแม่ลูก หนูไปตามพ่อมากินข้าวก่อนนะคะป้าขวัญ อริสายังมีความอดทนอยู่มากในเมื่อเธอได้พูดแล้วว่าไม่สนใจคือไม่ กระทั่งว่ายกปลายเท้าจากพื้นแฉะความเจ็บที่แล่นปราดตรงข้อเท้าทำให้ต้องกระย่องกระแย่งไปมีชายหนุ่มตามติดๆมาอย่างเป็นกังวลใจอยู่ว่าเขาอาจจะเล่นแรงไป
เดี๋ยวอริสเจ็บขาหรือเปล่าไม่พี่ดูก่อน
ขายาวๆก้าวทันถึงเจ้าของร่างบางตวัดหางตาคมกริบ พูดครั้งเดียวนะพี่เตกลับไปช่วยป้าขวัญเตรียมอาหารในครัว เตชินชะงักนิ่งมองใบหน้าสุดแสนเย็นชาขนาดคำเรียกพี่เต ยังไม่ได้มีความหมายที่ขวัญฤดีต้องการอยู่ในนั้นสักนิด
มาให้พี่ดูขาก่อน
ไปเตรียมข้าวให้พ่อ สั่งประกาศสิทธิ์ก่อนที่เธอจะสะบัดหน้าเดินไปโดยไม่สนใจความเจ็บปวดทุกคราวย่ำปลายเท้าลงบนพื้นและเสียงเรียกของคนข้างหลัง
อริสเดี๋ยว
คนขับรถประจำตัวเปิดประตูบ้านเข้ามาพอดีไม่ทันให้ชายหนุ่มได้เอ่ยคำขอโทษหรือทำตามความตั้งใจว่าจะบังคับจับอุ้มพาคนดื้อรั้นไปทำแผล หญิงสาวก้าวไปหาชายวัย60อย่างรวดเร็ว ลุงเสมไปคอกม้า
ไปคอกม้าทำไมครับไม่ไปหานายหัวหรือครับคุณอลิส
ถามเพราะได้ยินอยู่แว่วๆว่าหญิงสาวจะไปตามเจ้าของบ้านมารับประทานอาหารก่อนหน้าจะเผือดลงทันทีที่มือเรียวขาวหยิบของบางอย่างออกจากกระเป๋าด้านหน้าไวๆทั้งที่เคยเป็นเรื่องปกติในบางวันหากเจ้าของฟาร์มหรือคนรวยบางคนละแวกนี้จะพกปืนติดตัวเผื่อเหตุฉุกเฉิน ไม่ต้องมีคำถามวันนี้ฉันจะสั่งทุกๆอย่างแค่ครั้งเดียวไม่พูดซ้ำไปลุงเสม บอกพลางโหลดกระสุนเข้าปืนก่อนเก็บใส่ที่เดิมเกษมก้มหน้ารับคำสั่ง
ครับคุณอลิส
คนข้างหลังที่ถูกทิ้งไว้ลอบกลืนน้ำลายลงคอมองตามผวาก้าวขาไม่ออกไม่รู้ว่าคิดผิดหรือคิดถูกที่ไปยุ่งกับยายโหด